เขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งใน เป็นคนเป๊ะ เป็นคนละเอียด เป็นคนออกแนวจุกจิกด้วย
ใช่ใช่
คือจะใส่
จิกมาก
ละเอียด
<laughs> จะใส่ใจรายละเอียดโน่นนี่นั่นนั่นนะครับ จินตนาการ จินตนาการกับตรรกะนี่พิเศษมากนะครับ เป็นคนมโนแบบ overall
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จริงหนูยืนยัน
โอ้โห
ภาพรวมได้หมด detail ได้อีกอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยถ้าเราดูลึกๆมันจะมีกลุ่มนี้อยู่เห็นไหมตรงเนี้ย
เส้นขาว
อ่า เส้นขาวตรงเนี้ยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตรงนี้มันจะมีผลกับความจำระยะสั้น เดี๋ยวจะหลงลืม จะหลงลืมอะไรแบบง่ายๆบางทีวางไว้ เอ๊ะไหนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้เรื่องจริง
ใช่ไหมเป็นไหม
เป็นค่ะตอนแต่ว่าตอนมัธยมเป็นมากกว่าพอโตมาแบบพยายามแบบคิดแบบบ่อยๆ
ฝึกสติ
ใช่ <laughs> พยายามแบบ
BrainTen Scan ผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาศักยภาพของบุคคลผ่านลายนิ้วมือ ค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้ นำไปใช้ให้เต็มศักยภาพ เพื่ออนาคตที่เป็นเลิศ ผ่านการสแกนลายนิ้วมือ BrainTen Scan ผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาศักยภาพมนุษย์ ผ่านการสแกนลายนิ้วมือ ตามหลักวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ
Brain ten Scan. Map your brain best.
อ่ะทีนี้มาดูของคุณแม่นะครับ
ค่ะ
<coughs> ของคุณแม่ก็เนี่ยเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารได้ แต่ก็เริ่มต้นจากการเลียนแบบก่อน ลายก็เยอะอยู่ตำแหน่งจากนี้มา กลุ่มภูมิแพ้เนี่ยชัดเจน
ค่ะ
แต่ก็น้อยกว่าน้องเขานะ น้องเขาจะมีเยอะกว่า
น้อยกว่าค่ะ อืมค่ะ
นะครับ จินตนาการ จินตนาการกับตรรกะนี่พิเศษมากนะครับ เป็นคนมโนแบบ overall
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จริงหนูยืนยัน
โอ้โห
ภาพรวมได้หมด detail ได้อีกอะไรเงี้ย ต่อมากล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเนี่ย โครงสร้างดี โครงสร้างแข็งแรง โครงสร้างแข็งแรงคือไม่มีเส้นรบกวนเลย
ค่ะ
แต่เอาความแข็งแรงจริงๆอ่ะแบบความเร็วอ่ะ อันนี้จะเร็วกว่า อ่า อันนี้จะเป็นแนวละเอียดช้า
ค่ะ
นะ ถ้าไปออกกำลังกายอ้วนได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าอันนี้มันจะมันจะย้วยอยู่
ค่ะ
ทรงของเขาจะสูงนะครับ
ค่ะ
แต่กล้ามเนื้อความแข็งแรงกายภาพโดยรวมดี แต่ว่าถ้าเอาความเร็วความคมอันนี้ได้ได้มากกว่า
ค่ะ
นะครับ ต่อมาเรื่องดนตรีกับเรื่องภาษานี่พิเศษเหมือนกันเนี่ยเนี่ยแม่ลูกเนี่ยจะได้เรื่องดนตรีเรื่องภาษามาเต็มๆเลย ถึงไม่ได้เล่นก็ชอบ มีพรสวรรค์ทางดนตรีนะชอบเพราะชอบเสียงไพเราะชอบเพลงชอบดนตรีรวมถึงเป็นนักพูดนักสื่อสาร
ค่ะ
ได้เปรียบเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ได้ทำเกี่ยวกับพวกสื่อสารได้พูดได้อะไรไหม
คุณแม่ตอนเมื่อก่อนนี้ทำ sales marketing ค่ะของโรงแรม
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
การสื่อสารการค้าระหว่างประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าเห็นไหม จะได้เปรียบ เพราะว่านี่คือพรสวรรค์ที่มีอยู่แล้วก็แสดงว่าได้ใช้อยู่แล้วนะครับ
คือได้ใช้แต่หลังๆก็คือเริ่มเริ่ม retire แล้วค่ะก็คือ
ครับ
retire
มาดูคู่สุดท้ายคู่สายตานะครับ
ค่ะ
สายตาก็เป็นคนชอบภาพอีกแหละ ชอบภาพชอบสวยชอบงามเป็นพิเศษ แต่ detail จะสู้คนนี้ไม่ได้ <laughs> คนนี้จะลงลึกกว่า ของคุณเนี่ยแบบแบบเฉียบคมแต่ว่า
เลย เจ็บ อืม
detail อาจจะยังไม่ได้
ค่ะ
ธรรมชาติดี ชอบธรรมชาติรักธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนนะลายก็จะเป็นกลุ่มก้นหอย
ค่ะ ใช่
นะเฉียบคมเอาไปเป็นอาชีพได้เลยแหละ
ค่ะ ธรรมชาติใช่ไหมคะ
ธรรมชาติ คนนี้ถ้าเลี้ยงสัตว์นี่จะพิเศษมาก
อืม
เขาเขาจะพวกกลุ่มสัตว์พวกแมวพวกสุนัขก็แล้วแต่
เขารักสัตว์มากทุกชนิด
ใช่หนูรักมากคือจริงๆหนูแบบคิดไว้ว่าถ้าหนูเรียนจบหนูจะซื้อหมามาเลี้ยงเป็นของตัวเองเลยเพราะว่าแบบหนูอยากทำมาก
เขาเขาจะอิน โอเค
อยากทำทำคุณแม่
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็พิเศษ แต่เพียงแต่ว่าสุขภาพสายตาของคุณแม่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
สายตาใช่ค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ยมันจะมีเส้นรบกวนไหม
ใช่ค่ะ
สายตาเป็นอะไรบ้างตอนนี้
เริ่มสั้นเริ่มเริ่มจะแบบว่า
อ่า
เขาเรียกว่าจากที่ไม่เคยสายตายาวก็สายตายาว
อืม ก็ขึ้นตามอายุด้วย แต่ว่ามันจะมีกลุ่มอื่นๆนะ
ใช่
ไม่ใช่สายตายาวอย่างเดียว
ค่ะ
พวกตาแห้ง พวกอะไรพวกนี้
อืมค่ะ
มันจะมีพวกตอลมตออะไรมันจะต้องระวังด้วย
อืมต้องระวังใช่ไหมคะค่ะ
ครับ อ่า ที่พูดถึงธรรมชาติ มันจะมี น้องคนหนึ่ง อยู่อเมริกา นี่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  น้อง ชื่อ
เหมียวน้อย
เหมียวน้อย
พันล้าน น่ารัก
เขาเป็นคนชอบธรรมชาติ
ค่ะ
แต่นิ้วสายตาเขาจะเป็นเหมือนของน้องนี่แหละ เป็นกลุ่ม อี ดับเบิลยู
ค่ะ
เนี่ย อี ดับเบิลยู เขาชอบแมว
ชอบแมว
เขาไปเขาไปซื้อแมวมาเลี้ยง
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็โพสต์ อินสตาแกรม โพสต์ไปเรื่อยๆเลย มีคนเข้ามาวิว
ค่ะ
สี่ห้าล้าน
ค่ะ
คนอะ ไอ้ไอ้เขาเรียกผู้ติดตามอะ
อืม ผู้ติดตาม
ได้ World Record อะ
อืม
เขามาสแกนลายนิ้วมือกับผมเนี่ย <laughs> อันน้องก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น
ค่ะ มีสิทธิ์
World Record เกี่ยวกับเรื่อง ธรรมชาติได้นะ อ่า
เช่นเช่นเช่น
ก็
ธรรมชาติเกี่ยวกับ
ธรรมชาติก็แล้วแต่เขาชอบไง ที่เขาบอกว่าชอบแมวชอบหมาเนี่ยเขาสามารถที่จะเพาะพันธุ์ได้
ชอบ อืมชอบแมวชอบหมาเขาสามารถเพาะพันธุ์ได้
ใช่แม่ต้องสนับสนุนให้หนูเลี้ยงหมาและแมว
โอ้ยคุณแม่ไม่ชอบความสกปรก
คุณแม่ก็ชอบเป็นพืชมากกว่า
พืช
<laughs> คือคือลายมันจะบอก
ค่ะ
คืออย่างเนี้ยอย่างเขาเห็นไหมเนี่ยลายก็จะย้อยๆยาวๆนะ
ค่ะ อืม
มันจะชอบเป็นกลุ่มสัตว์ชอบอะไร
คุณแม่ชอบพืช
แต่คุณแม่จะเอาเป็นแนวแบบพื้นที่
ค่ะ พื้นที่
แนวแนวพื้นที่แนวธรรมชาติที่เป็นพืชเป็นพื้นที่เป็นของสวยงามตกแต่งอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอันนั้นเรื่องจริง
แต่แต่ครั้นี้จะเอาเป็นแนวพวก พวก
สัตว์
สัตว์มีชีวิตหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับมีชีวิตอ่ะ
อืม ใช่อืมใช่ค่ะ
ผูกพันเขาเรียกว่าผูกพัน
ผูกพัน <laughs> เราไม่อยากมีภาระเวลาไปสวดมนต์นั่งสมาธิ
<laughs> เออ เออ
<laughs> ใช่ไหมต้องมีภาระ
คือถามว่าชอบไหมก็ชอบแหละแต่มันก็อาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างแต่ไม่อินขนาดนี้แต่ครั้นี้อิน
ชอบแต่ไม่เลี้ยง ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เพาะพันธุ์ได้นะครับ
อืม ค่ะ ใช่
ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้มันก็เป็นภาพรวมๆมันไม่มีคะแนนให้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ได้ก็
ก็โอเคก็ประมาณนี้แต่ข้อข้อพิเศษสุดคือจินตนาการคนนี้
ขอบ จินตนาการใช่ไหมคะ
จินตนาการ
อืม
จินตนาการดีตรรกะดีวิเคราะห์เก่ง
ค่ะ
กล้ามเนื้อต้องเสริมนิดหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องดนตรีเรื่องภาษาพิเศษเรื่องสายตาภาพธรรมชาติก็ดีมาก
ค่ะ
เพียงแต่สุขภาพทางสายตาต้อง
นิด
ใส่ใจ
ค่ะ
กลุ่มภูมิแพ้ก็ยังมีอยู่นะครับ
ค่ะอืม
ก็โอเคก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะวันนี้
ครับผมครับผมขอบพระคุณมากครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวปรึกษาน้องอาจจะ
โอเค
ถ้าจะเอาเล่มเดี๋ยวโทรมาหาอาจารย์ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม BrainTen Scan ผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาศักยภาพของบุคคลผ่านลายนิ้วมือ
Brain ten scan. Map your brain best.